ทหารแจงซ้อมยิงปืนใหญ่ไม่ทำให้เกิดไฟป่าหลังไม่ลามป่านันทนาการบ่อสิบสอง ทหารมทบสามสิบสี่แจงซ้อมยิงปืนใหญ่ไม่ทำให้เกิดไฟป่าหลังเกิดไฟไม่ลามป่านันทนาการบ่อสิบสองกว่าห้าร้อยไร่แต่สนับสนุนกำลังเข้าระงับเหตุจนไฟดับหมดแล้ว วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกแปด จากกรณีเกิดเหตุไฟป่าบริเวณป่านันทนาการบ่อสิบสองพื้นที่ต่อบ้านต๋อมอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาหลังทหารจากมณฑลทหารบกที่สามสิบสี่ทำการฝึกซ้อมยิงปืนใหญ่กระทั่งไม่ลุกลามเป็นวงกว้างเสียหายกว่าห้าร้อยไร่เหตุเกิดเมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกแปด โดยเจ้าหน้าที่เร่งสกัดไฟแต่ยังไม่สามารถดับได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อมาทหารมณฑลทหารบกที่สามสิบสี่ชี้แจงข้อเท็จจริงกรณีที่เกิดขึ้นโดยระบุว่าเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกแปด หน่วยป สี่พันสิบเจ็ด ได้ดำเนินฝึกยิงปืนใหญ่เพื่อเตรียมความพร้อมบริเวณบ้านเกษตรพัฒนาและยิงกระสุนปืนใหญ่ลงบนพื้นที่บริเวณเขาบ้านร่องปอก่อนทำการฝึกได้เข้าพบประชาบ้านร่องปอหมู่เจ็ดและสิบสี่ตอดงเจนพร้อมกับร่วมประชุมในการฝึกยิงปืนด้วยกระสุนจริงของหน่วยและรณรงค์ป้องกันไฟป่า หลังจากนั้นวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกแปด เกิดไฟป่าลุกลามบริเวณใกล้เคียงจุดที่ฝึกซ้อมยิงปืนใหญ่ซึ่งการปฏิบัติการยิงระเบิดของกระสุนปืนใหญ่ไม่ทำให้เกิดไฟป่าได้แต่ชาวบ้านยังเชื่อว่าไฟไม่เกิดจากการฝึกเนื่องจากหลังการฝึกจะเกิดไฟป่าในพื้นที่ทุกปีและสามารถเห็นด้วยตาเปล่าว่าไฟป่าลามมาจากพื้นที่ฝึก ทางหน่วยป สี่พันสิบเจ็ด จึงดำเนินการจัดกำลังพลเข้าสนับสนุนเจ้าหน้าที่เข้าควบคุมไฟป่าบ่อสิบสองและทางด้านทิศเหนือเขตติดต่ออุทยานแห่งชาติแม่ปืม จนควบคุมไฟป่าได้ ซึ่งทางหัวหน้าอุทยานแม่ปืมแจ้งว่าเมื่อวานกำลังพลของป สี่พันสิบเจ็ด จัดกำลังมาช่วยเจ้าหน้าที่อุทยานดับไฟป่า ยี่สิบ นายไฟดับเรียบร้อย แต่กลางคืนน่าจะมีชาวบ้านแอบเข้าไปลักลอบจุดไฟทำให้เกิดลุกลามขึ้นมาอีก ในวันนี้ทางมทบสามสิบสี่จึงได้จัดกำลังพลจำนวน ยี่สิบ นายนำอุปกรณ์ในการดับไฟป่าเข้าทำแนวกันไฟและดับไฟป่าบริเวณยอดเขาจุดที่ไฟป่าลุกลามได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย กล่าวถึงความคืบหน้าสถานการณ์ไฟป่าว่าได้รับรายงานจากผู้ว่าราชการจังหวัดที่ประสานกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.อย่างต่อเนื่องและมีการประชุมกันทุกวันโดยได้รับรายงานว่าประชาชนให้ความร่วมมือในการลดการเผาวัชพืชเศษใบไม้แห้งต่างๆในป่ารวมถึงในพื้นที่โล่งต้องขอขอบคุณประชาชน อย่างไรก็ตามในส่วนการบังคับใช้กฎหมายผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดพยายามทำความเข้าใจกับประชาชนและเกษตรกรว่าปีนี้ จะดำเนินการใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นจึงจำเป็นต้องขอความร่วมมือขณะนี้กำลังวิธีช่วยเหลือเพราะว่าไม่ขีดก้านเดียวการไปกำจัดใบไม้แห้งซากสั่งข้าวโพดชานอ้อยถ้าขอความร่วมมือเกษตรกรรัฐบาลก็ต้องช่วยเหลือได้นำเรื่องนี้เสนอนายกรัฐมนตรีเพื่อเสนอหาทางช่วยเหลือต่อไป โดยทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกำลังทำเรื่องขึ้นให้พิจารณา นายอนุทินกล่าวว่าในส่วนของจังหวัดพะเยาหลังจากที่ทหาร จากมณฑลทหารบกที่สามสิบสี่เข้าทำการฝึกซ้อมยิงปืนโดยใช้ปืนใหญ่เข้าทำการซ้อมยิงจนเกิดไฟป่าขึ้นเป็นบริเวณกว้างเสียหายกว่า ห้าร้อย ไร่ตนยังไม่ได้รับรายงานแต่เชื่อว่าผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาและหน่วยงานทหารคงหารือกันเรียบร้อยแล้ว